นี่นี่นี่
แม่น
บ่ต้องปิด
เวลา stop ตัวนี้ stop ไปคุณเขามากดตัวนี้บัดนี้
บ่กดเลยนี่บ่ต้อง stop นี่ เออ บ่ต้อง stop สเต็ปหยังทั้งสิ้น โอ้มีอีกเมนูหนึ่ง ไข่เจียวหรือเจียวไข่โอ้
ความสนใจกับเราแน่น
เชฟทิวนะครับเชฟทิว ปกติจะเป็นเชฟมนเอ้ยเชฟลิน วันนี้วางมือ ให้เชฟทิวก่อน เจียวไข่แล้วจะตำบักหุ่งพูดนะ โอ้ มีการสั่นมีการสั่นพูดนะ โอ้ยหอมหอมหอมโอ้งามครับพี่น้องเอ้ย
ไข่ดิ
อ้าวครับ
<laughs> ได้อีกหนึ่งดอก
ใส่ผักลงไปแล้วนะครับอันนี้ ออมเนื้อนะครับเนี่ยเบิ่ง คัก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 
โอ้
โอ้
ใส่เป็ดเลยนะครับวันนี้
บ้าเป็นยังไงเข้มหลังรถป่ะ
กูว่าตายแต่กูผู้เฒ่ากูยังเมียอยู่
ทำทำเทรนสวัสดีครับอีกแล้วครับวันนี้ได้เนื้อมา ทำอะไรเชฟมนเชฟมนอีกแล้ว
ออมครับออมออมขม
ตอนนี้ออมขมนะครับเด้อ ต้มเนื้อก่อน ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะครับบำรุงดีแท้ ผักครับ ผักใส่ออมนะครับนี่มีหอมสดมีผักชีลาวมีผักอีตู ใบแมงลักนะครับ แล้วก็มะเขือ ต้มใส่น้ำกันนะครับแซ่บแซ่บเป็นแซ่บ บำรุงดีแท้
ตามสองเที่ยว ไปกินบ้านก่อนไม่ไปกินน้ำแมงนะ ไปเป็นผู้หูเดี๋ยว
โอ้หอม
ข่อยก็เลยว่า
หอมปลาแดกมาหั่นนะครับกินปลาแดกฟุ้งขึ้นมาเลย บำรุงดีแท้ ของแท้ครับของแท้เดี๋ยวเชฟมนนะครับ เรื่องอาหารเล่าๆไว้ใจเชฟมนได้ครับ ใส่ผักลงไปแล้วนะครับอันนี้ ออมเนื้อนะครับเนี่ยเบิ่ง คัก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 
โอ้
โอ้
ใส่เป็ดเลยนะครับวันนี้
บ้าเป็นยังไงเข้มหลังรถป่ะ
ว่าตายแต่กูผู้เฒ่ากูยังเมียอยู่
ว้าวว้าว
3-4 ขวบมันก็ได้อยู่บ้านเลย
มาเด้อพี่น้อง อุ้ยหอมแห้ง
โอ้ดีคือผมเนี่ย
ใส่บีน้ำเพิ่นว่า ออกขมๆบำรุงดีแท้
อย่าง โอ้ อยู่บ้านมืด
ของแท้ของแท้ โอ้มีอีกเมนูหนึ่ง
เอาอันนี้ลง
ไข่เจียวหรือเจียวไข่โอ้
ความสนใจก็เบาแน่น
เชฟทิวนะครับเชฟทิว ปกติจะเป็นเชฟมนเอ้ยเชฟลิน ตอนนี้วางมือ ให้เชฟทิวก่อน เจียวไข่แล้วจะตำบักหุ่งพูดนะ โอ้ มีการสั่นมีการสั่นพูดนะ โอ้ยหอมหอมหอมงามครับพี่น้องเลย
ใครดิ
อ้าว
ได้อีกหนึ่ง
ว้าวว้าว
แถมในวันแล้วไปเอาหมวกเขา
วันนี้กับทีมงานเข้มแข็งอีกแล้วโอ้ยแมงวันก็หลายๆพี่น้องนะนี่นาม่วง ออม ไข่เจียวตำบักหุ่งโดยเชฟทิว
ทัดมาไหมทัด
ผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องบำรุงดีแท้ อยู่บ่ล่ะ
บ้านมันเปิดอันนี้ดังอยู่
บำรุงดีแท้
ไปเอาหมวกเขามาอีกนี่
นี่นี่นี่
แม่ stop ตัวนี้ stop ไปคุณเขามากดตัวนี้บัดนี้
บ่กดเลยนี่บ่ต้อง stop นี่ เออ บ่ต้อง stop สเต็ปหยังทั้งสิ้น
ไทย
หมดเอามาเก็บมาได้ไหนวะ
ยังต้มบ่
เอา
เนาะมันเป็นต้ม
หมอมันตัวหมดเน่าไป
ออมเนื้อเด้อพี่น้อง เมนูพระเอกวันนี้ ผมลำๆพี่น้อง
เฮ้ย
ครับ ไข่เจียวบ้าง
จังหน่อยได้สวนตะพายเลย
เอาบ่ทันดิ
ล่าง
โอ้ย
กระลัก
ตัวยังไม่เกี้ยน
ไม่เล่นไม่เล่นน้ำก้นบ่
ตัวยังไม่เกี้ยนล็อกไว้
แซ่บๆ ออมนี่ขมลำดีเว้ยมัน
มันบ่คือดีขวดเด้อดีแบบนี้เนาะ
ของแท้เลยดีแท้มันก็แซ่บ พาน้ำเหลือง ครับ ถ้าแบบง่ายๆครับ นั่งมุ้นเลยนั่งอ้อมกัน
น้อยๆมัน
อยู่มุมเดียว
มันไม่ได้เอาตีน
ว่ามันอยู่
เอาแต่คนไออยู่เลยนะ
ไอ้
อยู่ได้หรอ
ไอ้ห้องหมูมันอยู่เออนั่นอยู่ได้เลยวะ
มาเด้อ
โอ้ยหลายคนหลาย กินออกมาเองเหรอ ดูดีแท้ครับ แซ่บแซ่บ มาขึ้นเขาตากล้อง
มาหน่อย
แกงขี้เหล็ก
ได้ครับนี่
อาจารย์ออกมา
โอเค
โอเคครับ
ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็พามากินอ่อมเนื้อ แล้วก็หลายๆอย่างเมนูนะครับ ส้มตำ แกงขี้เหล็ก นะครับ ไข่เจียวกับทีมงานเข้มแข็งนะครับ ก็คลิปหน้า ลุงต่ายจะพากินพาเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ